สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life คลิปนี้เป็นการแปลเนื้อหาที่น่าสนใจที่เกี่ยวข้องกับเรื่องทางจิตวิญญาณ สำหรับชื่อคลิปต้นฉบับก็คือ You are Self That Contains the Universe ชื่อคลิปถ้าแปลก็คือ คุณคือตัวตนที่มีจักรวาลอยู่ภายในสำหรับคลิปนี้มาจากช่อง Telos เอาละครับ เรามาฟังเนื้อหากันดีกว่า ก่อนอื่นเรามามองความเป็นจริงกันสักครู่ เพราะสิ่งที่ผมกำลังจะแบ่งปันนี้ อาจเปลี่ยนแปลงวิธีการที่คุณใช้มองทุกๆสิ่ง คุณเคยเกิดความรู้สึกบ้างไหมว่า มีอะไรบางอย่างที่ขาดหายไป เป็นเหมือนชิ้นส่วนของจิ๊กซอว์ที่คุณหาไม่พบ แม้ว่าคุณจะมองหาในที่เดิมๆอยู่เรื่อยๆ แม้ว่าชีวิตของคุณจะดูดีอย่างสมบูรณ์ บนผิวหน้าก็ตามที บางทีคุณอาจเคยถามตัวเองว่า จริงๆ แล้วฉันเป็นใครกันแน่ เพื่อนๆทั้งหลาย นี่แหละคือจุดเริ่มต้นของการเดินทางของคุณ เพราะความเป็นจริงที่คุณกำลังจะได้ฟังต่อไปนี้ อาจทำให้คุณสั่นคลอนถึงแก่นแท้ คุณเคยรู้สึกบ้างไหมว่า พวกเรานั้นถูกสร้างเงื่อนไขให้เชื่อว่า ตัวเรานั้นแบ่งแยกจากทุกสิ่งที่อยู่รอบๆตัว เราแบ่งแยกจากผู้อื่น แบ่งแยกจากธรรมชาติ หรือแม้แต่แบ่งแยกจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แต่จะเป็นอย่างไรถ้าผมบอกคุณว่า การแบ่งแยกนี้เป็นเพียงภาพลวงตา นี่คือจุดที่สิ่งต่างๆ อาจเริ่มแปลกไปเล็กน้อย แต่ก็เป็นสิ่งที่สวยงามมากด้วย เหมือนที่เกิดขึ้นในประเพณีทางจิตวิญญาณนับไม่ถ้วน มีความจริงอันทรงพลังหนึ่งประการที่ปรากฏขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า นั่นก็คือ คุณคือทุกๆสิ่ง ซึ่งวันนี้เราจะมาสำรวจประเด็นนี้ด้วยกัน มีประเพณีทางภูมิปัญญาที่แตกต่างกันมากมาย ที่ชี้ให้เห็นถึงการตระหนักรู้ร่วมกันนี้ได้อย่างงดงาม เรามาเริ่มกันที่ศาสนาคริสต์กล่าวถึงประกายแห่งความศักดิ์สิทธิ์ และนี่จะเป็นสิ่งที่น่าสนใจ หากลองพิจารณาถึงศาสนาคริสต์ คริสเตียนส่วนใหญ่เห็นตัวเองว่าเป็นปัจเจกบุคคล ซึ่งแสวงหาความรอดผ่านการศรัทธาในพระเจ้า อย่างไรก็ตาม สิ่งที่ซุกซ่อนอยู่ในหัวใจอันลี้ลับของศาสนาคริสต์คือการตระหนักรู้อันน่าทึ่ง ไมสเตอร์เอ็กฮาร์ดจอมเวทชาวคริสเตียนเคยกล่าวไว้ว่า ประกายแห่งความศักดิ์สิทธิ์ภายในตัวคุณนั้น เป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้า แม้แต่พระเยซูเองก็ทรงบอกเป็นนัยถึงความจริงอันลึกซึ้งกว่านี้ เมื่อท่านทรงประกาศไว้ในยอห์นบทที่ 10 ข้อ 30 ที่กล่าวว่า เราและพระบิดาเป็นหนึ่งเดียวกัน ลองจินตนาการว่า คุณที่อยู่ที่นี่ตอนนี้เชื่อมโยงโดยตรงกับต้นกำเนิดของการดำรงอยู่ทั้งหมด ซึ่งหมายความว่าคุณเป็นส่วนหนึ่งของบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่ามาก เหมือนเป็นเปลวไฟเล็กๆที่เป็นส่วนหนึ่งของกองไฟขนาดใหญ่ หรือเหมือนกับการตระหนักว่า คุณไม่ได้เป็นเพียงใบไม้ที่แยกจากกัน แต่เป็นส่วนหนึ่งของต้นไม้ทั้งต้น ต่อไปลัทธิซูฟีในศาสนาอิสลาม กล่าวถึงจักรวาลภายใน ต่อยอดจากแนวคิดอันล้ำลึก ส่วนนี้จะทำให้คุณทึ่งมากยิ่งขึ้น จากการเป็นหนึ่งเดียวของศาสนาคริสต์เดินทางสู่หัวใจอันลี้ลับของศาสนาอิสลาม ผ่านเลนส์อันงดงามของลัทธิซูฟี รูมี่ กวีซูฟีผู้เป็นที่รักเคยเขียนไว้ว่า ท่านไม่ใช่หยดน้ำในมหาสมุทร ท่านคือมหาสมุทรทั้งหมดที่อยู่ในหยดน้ำ ขอให้คุณลองคิดถึงประโยคเมื่อสักครู่ ให้คุณรู้สึกถึงความกว้างใหญ่ไพศาลที่อยู่ภายในตัวคุณ คุณรู้สึกถึงความเชื่อมโยงที่ไร้ขอบเขตนั้นได้หรือไม่ ตัวคุณนั้นไม่ได้เล็กจ้อยและโดดเดี่ยว แต่คุณได้พาจักรวาลทั้งหมดไปกับตัวคุณในทุกๆที่ มันเหมือนเป็นการทำความเข้าใจว่า ดวงดาวเล็กๆแต่ละดวงนั้นคือความมหัศจรรย์ของกาแล็กซี่ในองค์รวมทั้งหมด เรามาที่ศาสนาฮินดูที่กล่าวถึงตัวตนที่ไร้ขีดจำกัด นี่คือจุดที่สิ่งต่างๆขยายความเข้าใจของคุณได้จริงๆ ซึ่งไม่ใช่มีแต่ศาสนาคริสต์และศาสนาอิสลามเท่านั้น ฤาษีในศาสนาฮินดูก็ได้กล่าวถึงความจริงอันล้ำลึก พวกเขาได้ถ่ายทอดออกมาอย่างสมบูรณ์แบบในอุปนิษัทโบราณและคัมภีร์ภควัตคีตา พวกเขาบอกเราอย่างชัดเจนว่า คุณไม่ใช่บุคคลที่มีขอบเขตจำกัดที่เล็กจิ๋ว แต่คุณคืออาตมัน หรือตัวตนที่ไร้ขีดจำกัด ซึ่งเหมือนกับพรหมัน หรือจิตสำนึกอันเป็นนิรันดร์ การแบ่งแยกทั้งหมดที่คุณรับรู้ล้วนเป็นมายา หรือภาพลวงตา เป็นกลอุบายทางจิตใจ ดังที่คุณเองเป็นเหมือนมหาสมุทรที่แสร้งทำตัวเองเป็นคลื่นลูกเล็กๆ ลองจินตนาการว่าตัวคุณเป็นภูเขาลูกใหญ่ ที่จู่ๆก็คิดว่าตัวเองเป็นเพียงแค่ก้อนหินเล็กๆเท่านั้น เราไปต่อกันที่ศาสนาพุทธที่กล่าวว่าทุกสิ่งทุกอย่างเชื่อมโยงต่อกัน นี่คือจุดที่สุดยอดจริงๆ ซึ่งเราจะลงลึกในรายละเอียดก็คือ ศาสนาพุทธได้เตือนเราว่า เราไม่มีแม้แต่ตัวตนที่แน่นอนตั้งแต่แรก ทุกสิ่งนั้นเชื่อมโยงกันอย่างแนบแน่น ถักทอเป็นสายใยแห่งจิตสำนึกที่ไร้รอยต่อ มีคำสอนของเซนที่ชี้ตรงไปที่ความจริงข้อนี้เช่นเดียวกัน มันคือการเตือนว่าเราไม่ได้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของจักรวาลเท่านั้น แต่เราคือจักรวาลที่กำลังมามีประสบการณ์ด้วยการเป็นตัวเอง ทุกสิ่งที่คุณเห็นภายนอกนั้น แท้จริงแล้วเป็นภาพสะท้อนจากตัวตนภายในของคุณเอง ลองนึกภาพตัวคุณเป็นเหมือนกระจกเงาขนาดใหญ่ ที่จะสะท้อนทุกๆสิ่งที่อยู่รอบตัว และตระหนักได้ว่าสิ่งที่คุณเห็นนั้นคือตัวตนของคุณจริงๆ สำหรับลัทธินอสติกได้กล่าวถึงการตื่นขึ้นจากความฝัน แม้แต่คำสอนของลัทธินอสติกโบราณก็สะท้อนความจริงข้อนี้ โดยบอกว่าโลกที่เราเห็นนั้นเป็นเหมือนความฝัน และตัวตนที่แท้จริงของคุณ คือตัวตนอันศักดิ์สิทธิ์อย่างแท้จริง คุณคือแสงสว่างอันบริสุทธิ์ คือความสามัคคีอันบริสุทธิ์ ที่ถูกกักขังไว้ในภาพลวงตาเพียงชั่วคราว ตามทัศนะของลัทธินอสติกเหล่านี้ พระเยซูไม่ได้เป็นเพียงผู้ช่วยให้รอดเท่านั้น แต่พระองค์ยังเป็นผู้นำทางกลับไปสู่ตัวตนที่แท้จริงของคุณ กลับไปสู่ความเป็นหนึ่งเดียว กลับไปสู่ทุกๆสิ่ง ลองจินตนาการว่าคุณตื่นขึ้นจากความฝัน และตระหนักว่าตัวคุณยังคงฝันอยู่ แต่ตอนนี้คุณตระหนักรู้ถึงตัวตนที่แท้จริงของคุณอย่างเต็มที่แล้ว สำหรับลัทธิเต๋าได้กล่าวว่า ความลื่นไหลไปกับชีวิต หลังจากที่คุณได้สำรวจการเชื่อมโยงบางอย่างผ่านทางศาสนาคริสต์ อิสลาม ฮินดู พุทธ และลัทธินอสติกแล้ว เรามาเดินทางสู่ภูมิปัญญาอันสงบสุขของลัทธิเต๋าต่อไป เล่าซู นักปรัชญาชาวจีนผู้ชาญฉลาดได้กล่าวไว้ว่า ผู้ที่เข้าใจผู้อื่นนั้นคือผู้ฉลาด แต่ผู้ที่เข้าใจตนเองคือผู้รู้แจ้ง ในลัทธิเต๋า คุณไม่ได้แบ่งแยกจากธรรมชาติ คุณไม่ได้แบ่งแยกจากเต๋า ลมหายใจของคุณ จังหวะการเต้นของหัวใจของคุณ พวกมันเคลื่อนไหวอย่างสอดประสานกับจักรวาล คุณไม่ได้กำลังต่อสู้กับชีวิต แต่คุณกำลังเคลื่อนไหวไปพร้อมกับมัน เป็นเสมือนใบไม้ที่ไหลไปตามกระแสน้ำอย่างอ่อนโยน โดยไว้วางใจในกระแสของชีวิตอย่างเต็มที่ เราไปต่อกันที่ อัทไวตะเวทานตะ ที่พูดเรื่องจิตสำนึกบริสุทธิ์ อัทไวตะเวทานตะ คือปรัชญาทางจิตวิญญาณอันทรงพลังจากอินเดีย ที่ขยายขอบเขตนี้ไปอีกขั้น ด้วยทัตทวัมอาสิ ซึ่งหมายความว่า ท่านคือสิ่งนั้น ท่านไม่ใช่ร่างกายหรือจิตใจของท่าน ท่านคือพยานชั่วนิรันดร์เป็นจิตสำนึกอันบริสุทธิ์ ครูอย่างศรีรามานะมหาฤาษีได้เตือนเราอย่างอ่อนโยนและชัดเจนว่า คุณคือสิ่งที่ไม่มีจำกัด ที่กำลังสังเกตสิ่งที่จำกัดอยู่ ทุกสิ่งที่คุณรับรู้ว่าแบ่งแยกจากกัน เป็นเพียงคลื่นในมหาสมุทรของตัวตนที่แท้จริงของคุณ คุณเป็นเหมือนท้องฟ้าที่ไม่มีที่สิ้นสุดที่เฝ้าดูเมฆลอยไปอย่างสงบโดยรู้ว่าคุณไม่ใช่เมฆแต่เป็นตัวท้องฟ้าเองเป็นอิสระและสันติสุข ส่วนจิตวิญญาณสมัยใหม่ว่าด้วยเรื่องของที่นี่ตอนนี้อลันวัตเคยพูดไว้อย่างสวยงามว่าคุณไม่ใช่คนแปลกหน้าที่นี่คุณคือมัน รามดัสเองก็สะท้อนความจริงที่คล้ายคลึงกันเพื่อคอยเตือนเราให้อยู่ที่นี่ตอนนี้โดยผสมผสานภูมิปัญญาตะวันตกเข้ากับความเรียบง่ายของภูมิปัญญาตะวันออก เอ็กฮาร์ทโทเล่บอกเราไว้อย่างแจ่มชัดอันล้ำลึกว่า คุณคือผู้ที่เฝ้าดูเงียบๆเบื้องหลังความคิดของคุณคุณคือพื้นที่ที่เงียบสงบภายใต้จิตใจที่วุ่นวายของตัวเองคุณสงบสุขและมีสติอยู่เสมอ ลองจินตนาการว่าคุณเป็นมหาสมุทรอันสงบนิ่งที่อยู่ใต้คลื่นความคิดของตัวเอง ที่แม้แต่องค์ทาไลลามะยังพูดถึงความเมตตากรุณาและการเชื่อมโยงอย่างไม่รู้จบท่านได้ย้ำเตือนเราว่าเราไม่ได้อยู่ตามลำพังแต่เราเป็นส่วนที่แยกจากกันไม่ได้ของจิตสำนึกแห่งความรักอันกว้างใหญ่ พระเยซูตีความไว้อย่างชัดเจนในลูกาบทที่17ข้อ21อาณาจักรของพระเจ้าอยู่ภายในตัวท่าน สวรรค์นั้นไม่ได้อยู่ห่างไกลแต่มันอยู่ภายในตัวท่านอยู่แล้ว เหมือนกับการค้นหาสมบัติที่ฝังอยู่ในสวนหลังบ้านของตัวเองซึ่งสิ่งนั้นอยู่ที่นั่นมาตลอด บัดนี้คุณมองเห็นทั้งหมดแล้วหรือยังมีคำสอนต่างๆมากมายที่ชี้ไปยังทิศทางที่ลึกซึ้งแต่เป็นทิศทางเดียวกันดังที่คุณไม่ได้เป็นเพียงแค่ชิ้นส่วนเล็กๆบนโลกนี้ที่แบ่งแยกจากกันและโดดเดี่ยว แต่คุณคือโลกเองคุณคือทุกสิ่ง รู้สึกถึงสิ่งเหล่านั้นไหม ปล่อยให้มันซึมซาบเข้าไปอย่างลึกซึ้ง และจดจำสิ่งนี้ ทุกช่วงเวลาของการตื่นรู้เป็นเพียงการรับรู้ความเป็นจริงที่ไม่อาจปฏิเสธได้ คุณคือทุกสิ่งไม่เคยมีการแบ่งแยกจากกัน มีเพียงการตื่นขึ้นมารู้ว่าตัวตนที่แท้จริงของคุณคืออะไร คุณคือมหาสมุทรคุณคือจิตสำนึกอันศักดิ์สิทธิ์ด้วยตัวเองและใช่แล้วคุณสวยงามน่าอัศจรรย์และคุณคือทุกสิ่ง ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับฟังมาจนจบเราสามารถเป็นเพื่อนร่วมทางและมาพูดคุยกันได้อย่างต่อเนื่องด้วยการกดติดตามไว้นะครับแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ